รัช7ในรอบนี้มีเหรียญไหนน่าสนใจบ้างนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราต้องแยกก่อนนะสำหรับผู้เล่นเก่าหรือมีเหรียญที่ใช้อยู่แล้วคำแนะนำข้ามได้เลยสำหรับผู้เล่นเก่านะ แต่เราจะมาตอบสำหรับผู้เล่นใหม่เท่านั้นย้ำแค่ผู้เล่นใหม่นะครับ อย่าง เดลิงเจอร์เนี่ยอันนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ อันนี้เรียกว่าใช้ได้นะ แต่ถามว่าในกลุ่มของดองกิฮอเต้เนี่ยมันก็มีตัวละครอื่นๆ ที่เราสามารถเข้าคู่มันได้นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของแชมเบอร์ของซันจิกล่องพังฮัสซาบเรียกว่าใส่ไปพลางๆนะระหว่างรอผมย้ำแล้วนะว่ามันไม่ได้มีเหรียญไหนที่แบบ เวอร์วังหรือว้าวที่เราควรที่จะเก็บอ่ะ อันนี้ไม่มีนะครับย้ำก่อนนะไม่มีนะย้ำแล้วนะก็เป็นประมาณนี้แล้วกัน หรือเอาเป็นอันนี้ก็ได้ครับอาราบัสซ่าก็คือพวก Baroque Works อันนี้ก็ได้เหมือนกัน เผื่อถามนะครับ Baroque Works ก็คือเนี่ยทุกตัวที่อยู่ใน Baroque Works เนี่ยสามารถใส่เป็นเซตได้เลยที่เหลือคุณก็ลองดูเอาว่าอ๋ออันนี้แต่ มันก็แนวสายวิ่งอีกอ่ะมันไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้น <laughs> ถ้าถามผมว่านะจริงๆส่วนตัวอยากให้ข้ามก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับรัช7ในรอบนี้มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผม